ต่อไปก็เอาตัวพื้นฐานเลยนะฮะเงิน รายได้เงินผลนะฮะรายได้เงินผล pattern ตายตัวเลยล้างรายได้ก็เดบิตรายได้ รายได้ปันผลเนี่ยนะฮะและเครดิตด้วยเงินปันผล อันนี้รูปแบบเดิม ผมเรียกว่าพื้นฐานเลยถ้าไม่รู้อะไรไอ้นี่ต้องทำแน่นอนคือถ้าไม่อ่านโจทย์ยังไงก็ต้องทำอันนี้ รายได้เงินปันผล รายได้เงินผลเราก็ต้องไปดูในโจทย์ว่าบริษัทย่อยจ่ายเงินปันผลเท่าไหร่แล้วเราบริษัทใหญ่ซื้อส่วนได้เสียจากบริษัทย่อยกี่เปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ซื้อ 80% และย่อยจ่ายเท่าไหร่ฮะ 50,000 ดังนั้นมันก็จะกลายเป็น 50,000 คูณ 80% เท่ากับ 40,000 อันนี้คือพื้นฐานที่ต้องทำ แล้วก็จะมีอีก2รายการ ที่มันจะต้องทำตอนสุดท้ายเลยเพราะอะไรฮะลองนึกดูดิไอ้2รายการนี้ต้องทำตอนสุดท้ายเพราะด้วยเหตุผลอะไรฮะ เราต้องไปคำนวณไอ้ตัวปรับ cost เป็น equity ถูกป่ะมันก็เลยจะมีไอ้2รายการนี้ที่รอทำอยู่แต่ว่ายังทำไม่ได้ต้องไปทำปรับก่อนถึงจะทำได้ ไอ้2รายการนี้ก็คือลงชื่อได้อยู่นะฮะ2รายการนี้ชื่อแรกเลยก็คือเดบิตเอาแล้ว ล้างทุนล้างทุนเดบิตทุนสามัญเดบิตกำไรสะสม และเครดิตด้วยเงินลงทุน อันนี้พื้นฐานต้องใส่ ต้องล้างหมวด3ออกนะฮะ อีกตัวหนึ่งจะทำเฉพาะไม่ใช่ปีแรกเท่านั้น ถ้าปีแรกไม่ต้องทำถ้าเป็นปีต่อไปต้องทำเสมอ ซึ่งข้อนี้ซื้อปี x0 แล้วเราทำปี x3 ดังนั้นต้องทำไอ้ตัวนี้แล้ว ก็คือการ ปรับเงินลงทุนจาก cost เป็น equity ถ้าเป็นการปรับเงินลงทุนเพิ่มขึ้นส่วนมากปรับเพิ่ม เราก็จะเดบิตด้วยเงินลงทุน และเครดิตด้วย กำไรสะสม เนี่ยนะฮะ3รายการนี้ยืนพื้นและข้อสอบต้องออกอยู่แล้วเพราะอาจารย์บอกว่าออกปีที่2เมื่อบอกว่าออกปีที่2ต้องมี3บัญชีนี้ ต้องมี3บัญชีนี้ยืนพื้น ออกปีที่2ออกปีที่3ก็อย่างนี้ออกปีที่4ก็อย่างนี้คือปีที่2เป็นต้นไปอย่างเงี้ยยืนพื้นเลย ส่วนไอ้พวกก่อนหน้านี้มันคือรายการที่เกิดขึ้นใหม่ในปีเฉพาะปี ต่อไปผมจะทำอะไรดีฮะเนี่ย ผมก็จะปรับเงินลงทุนใช่ไหมฮะ ปรับจากวิธี cost เป็น equity ปรับจาก cost เป็น equity เขียนแปลกๆบ้างจะได้รู้ว่ามันแตกต่างกัน <laughs> เราต้องทำแบบ cost เป็น equity ปรับยังไงเราต้องตั้งต้นที่ กำไรในปีที่เราทำถูกไหมฮะก็คือปีที่เราทำคือปี X3 ดังนั้นก็ตั้งต้นที่กำไรสุทธิ ของย่อย ปี X3 กำไรสุทธิของย่อยปี X3 เนี่ย ก็ต้องไปดูในงบเพราะไอ้กำไรนี้มันยังเป็นกำไรยังไงฮะ ยังไม่ถูกใช่ไหมฮะเราต้องมาปรับก่อน ก็ต้องไปดูในงบก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันมีแบบอัพมาเนี่ยเราจะต้องไปปรับด้วยดังนั้นกำไรในงบปี X3 เนี่ย กำไรสะสมนะ 140,000ถูกป่ะฮะ กำไรสะสม 140,000นะคนละเรื่องนะอันนี้คือ ผมอาจจะเขียนผิดนะมันคือกำไรสะสมนะฮะ คุณดูให้ดีนะนี่คือกำไรสะสมนะอันนี้คือกำไรสุทธิคนละเรื่องกันนะคนละชื่อนะเนี่ย แยกกันก่อน อันนี้คือกำไรสุทธิของบริษัทย่อยเราก็ต้องไปดูในงบของบริษัทย่อย อันนี้กำไรสะสม ของใครฮะอันนี้กำไรสะสมของใคร ของย่อยของย่อยของย่อยปีที่เราทำ140,000ชื่อมันบอกอยู่ว่ากำไรสะสมแปลว่าทุกอย่างนี่มันคือชื่อทั้งหมดคืออะไรฮะ มันคือชื่อของกำไรสะสมนะฮะ ชื่อของกำไรสะสมเห็นไหมเราทำซ้ำรอบสองนะปรับนี่เมื่อไหร่ดูชื่อเลยมีกำไรสะสมตัวไหนบ้างแล้วเอามากระทบ แต่เอามาเฉพาะอัพนะ มีอะไรบ้างฮะที่มันเอามากระทบกำไรสะสม ตัวนี้เอาไหมเอาผมไล่เลย ตัวนี้เอาไหมฮะ นี่กำไรสะสมนะ ไม่เอาเพราะว่ามันเป็นดาว <laughs> อันนี้ก็ไม่ยุ่งไม่มีอะไรหรอกมีอะไร ที่ดิน
กังวล
นี่ไอ้ที่ดินมันเป็นดาวป่ะฮะ อ๋อมันเป็นรู้ได้ไงเป็นดาวผมจำไม่ได้
ใช่ค่ะ
ขายที่ดินนี่ย่อยขายใหญ่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช่อันนั้นเป็นอัพ ถ้าเป็นอัพแปลว่าผมจะเอามา มันมีกำไรสะสมไงแล้วมันต้องเป็นอัพด้วยถ้ามันเป็นดาวไม่เอามา ดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นแล้วบวกหรือหักล่ะ มันอยู่ด้านเดบิตกำไรสะสมอยู่ด้านเดบิตไปปรับกับกำไรสะสม ธรรมชาติมันอยู่เครดิตถูกป่ะฮะดังนั้นมันอยู่เดบิตก็แปลว่าเอาไปหัก หักผมใส่วงเล็บ 10,000 ตัวนี้กำไรสะสมเอาไหมฮะ เอาทำไมไม่เอาฮะตัวนี้
ดาว
มันเป็นดาว ก็ไม่เอา เนี่ยฮะ เพราะไอ้นี่มันดาวไอ้นี่มันก็ต้องดาวด้วย มันเป็นคู่ของมันก็ไม่ใช่แล้ว ทั้งหมดแล้วก็มีแค่นี้เองปรับแล้วได้อะไรครับ 130,000คืออะไรฮะ กำไรหลังปรับไอ้กำไรหลังปรับเนี่ยเราไปทำอะไรฮะ เราไปนี่ กำไรหลังปรับเนี่ยนะเอาไปคำนวณตรงนี้ไง 80% ต้องได้กำไรหลังปรับมาก่อน แต่ตอนนี้เราทำเพื่ออยากจะหาเงินลงทุนด้วยมันคือผลพลอยได้เท่านั้นเองดังนั้นการหาเงินลงทุนจาก cost equity ผมก็จะต้องหักเสมอ เรียกว่ากำไรสะสมณตอนที่ซื้อเลยกำไรสะสมของไอ้บริษัทย่อยมันมีเท่าไหร่100,000อ่ะก็ใส่100,000เหลือ 120,000
เหลือ30,000ค่ะ
เหลือ 30,000เหลือ 30,000 30,000มันคือ 100% ฮะแต่เราซื้อ 80 ดังนั้นเราก็ต้องคูณตามส่วนได้เสียของบริษัทใหญ่ 24,000 แล้วก็เอา 24,000 นี้ไปใส่นี่ ข้อนี้กำไรสะสมเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ กำไรสะสมเดิมมี100,000ของแท้มี130,000แปลมันเพิ่มขึ้นพอมันเพิ่มขึ้นมันจะต้องลงแบบหน้านี้ตายตัวเลยเครดิตเงินลงทุนเครดิตกำไรสะสมแต่ถ้าเกิดกำไรไม่เพิ่มขึ้นมันจะกลับรายการนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันเพิ่มขึ้นนะฮะ จะหมดแล้วฮะการตัดรายการเหลือบัญชีเดียวอันนี้เราคงทำมันได้อยู่แล้ว อันนี้ก็คือหุ้นสามัญ บริษัทย่อยก็มี 200,000 ใช่ไหมฮะเราซื้อ 80% ก็คูณ 80% มันคือ 160,000 ส่วนไอ้ตัวนี้ 130,000 เอามา ไอ้หน้านี้เราไปใส่ในกระดาษการเองนะฮะเนี่ยหน้านี้ไปตัดรายการในกระดาษการเองคราวนี้เขาไม่ได้ถามเราใช่ไหมฮะแต่ว่าเราต้องหยิบไปใส่ในกระดาษการแต่คำถามของเขาเนี่ยกลับมาที่เดิม เขาถามกำไรของผู้ถือหุ้นส่วนน้อยเท่าไหร่ ตอนแรกเราจะทำการแต่เราทำไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า PX3 มันตัดรายการอะไรบ้างเพราะตรงนี้เอาเฉพาะอะไรฮะค่าใช้จ่ายที่มันเป็นบวกหรือหักเนี่ย ก็ไปดูสิฮะและต้องเป็นเฉพาะอัพอย่างเดียวด้วยนะดาวไม่เอามีอะไรบ้างฮะค่าใช้จ่าย ไอ้ตรงนี้ไม่ยุ่งนะฮะไอ้พวกนี้มันเป็นการซื้อขายตัดมันตัดกันปกติแล้วไม่ยุ่งอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเกิดจะเป็นตัวนี้ได้ไหมฮะค่าใช้จ่าย เพราะมันเป็นดาวนะฮะนึกไว้เลยดาวไม่เอา ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนหรือจะเป็นตัวนี้ดาวไม่เอาหมดเลยนะฮะ ตัวนี้เอาไหมฮะ เอาเป็นค่าใช้จ่ายด้านเดบิตแปลว่าเอาไปหัก งั้นผมก็จะหัก5,000ค่าใช้จ่าย ตัวนี้ก็ค่าใช้จ่าย แต่มันเป็นดาวไม่เอา ทั้งหมดแล้วก็มีแค่นี้ฮะ เหลือ 60,000 60,000 คือกำไร ทั้งหมดดังนั้นเราต้องการหาผู้ถือหุ้นส่วนน้อย ดังนั้นก็เอา 60,000 คูณ 20% ได้ 12,000 เอ้ย 60,000 นะ ได้ 12,000 จบยัง จบแล้วอธิบายนะไม่รู้ พอเข้าใจ concept นะฮะ concept มันมีอยู่แค่นี้เอง แต่ว่าที่ผมทำสองข้อนี้มาเนี่ย มันมีความไม่สมบูรณ์ในการออกข้อสอบข้ออย่างหนึ่งก็คือว่า ไม่มีโจทย์ที่มีการปรับสินทรัพย์หนี้สินตอนที่ซื้อเลย ใช่ป่ะไม่มีโจทย์เลยนะแต่หนังสือที่เราเรียนมีอยู่ในบทที่2บทที่3ก็มี ซึ่งที่เราทำงานไม่มีการปรับสินทรัพย์หนี้สินจากบัญชีเป็นยุติธรรม และไม่มีการคิดการด้อยค่าของค่าความนิยม แต่อื่นๆเนี่ยครบหมดแล้ว เนี่ยหลักการมีอยู่แค่นี้ฮะ เอานี้ คุณนั่งเมื่อกี้คุณนั่งไล่ข้อสอบนั่งไล่แบบผ่านแล้ว เดี๋ยวเจี๊ยบก็จะมาทำข้อ